สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องพ่อใหญ่ดิษโฆษกวงประถมมาอีกแล้วฝากช่อง YouTube ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์ครับมื้อนี้มาเบิ่งลูกเฮ็ด อันดอกยังลูก
เพิ่นดอกยังกระดาษช่วย
ดอกยังน้อย
เรียกว่าดีมาสั่นพ่อ
บ้านข่อยดอกจำปา
มันบ่
อันเดียวกันเปล่า
เดียวกัน อันเดียวกัน
เอาอีกแล้วมึงกูออกช่องเลยนะเนี่ย
อันเดียวกันพ่อ
โอ้ยนอนลูกกูนี่เนาะ เพลง สาวดวงจำปาใช่ไหม
แม่ครับ ที่เรานี่ครับ
โอ้ยลูกทำสวยมากเลย คนทำก็สวย ดอกไม้ก็สวย
พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
นี่อันอีนั่งเงียบจากก็บ่ค่อยสวยนะมุมหันหลังมาเออหันหน้ามาที่สวยอยู่หน่อย หน้าสวยอยู่ครับ ลูกๆก็ทำนะครับทำเองนะครับ เต้นเองทำเอง นะครับ
สวยแน่นอน
หลังจากพักซ้อมอ่ะก็มาเฮ็ดดอกไม้ก็มาเฮ็ดแนวประดับเพลงนะครับ ในเพลง กดลวดเอง เย็บผ้าเองทำเองทั้งหมดเลย ลูกสาวข่อยมีแต่คนเก่งๆนะครับ นี่ที่เมากับหมูพรพลสี นะครับพ่นสีกลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ ใส่ดอกจำปา สาวดวงจำปา เป็นสคริปต์ใหม่นะครับ สคริปต์เปิดวงรอบที่2ของประถมบันเทิงศิลป์นะครับ ห้องกสิใส่เปลี่ยนเพลงแน่ นะครับ เอาเพลงเก่าคงไว้บ้าง เพิ่มเพลงโชว์มาบ้าง หลังจากที่งานถือเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง บ่รู้ว่าเจอจังใด วันที่2มีไลฟ์แน่นอนนะครับ กลุ่มปิด EP 5ท้าวสามนกับเขยทั้ง8ทั้งเก่าทั้ง10นะครับ นี่ลูกกำลังเฮ็ด เย็บเองคนสวยเย็บได้เย็บเก่งมากเลย กางเกงในก็เย็บเองนะเนี่ยดู ใช่เลย นะครับทำเองดูสิครับ ยัดผ้าเอง นะครับ ดัดลวดเองลวดต้นลวดข้างหลัง ลวดทำเป็นใบ ดอกไม้ ทำเองหมดเลย สีแค่นี้ใช่ไหมลูก
แม่นครับพ่อ
มีสีเดียวแค่นี้ใช่ไหมเหลืองขาว
กันเขาจะเป็นดอกได้ว่าดีแบบเป็นวงหมอลำเนาะแต่มีเพชรมีอย่างแน่ได้จังหน่อย
เนาะต้องมีเหลี่ยมๆอีกแหละอ๋อ ไม่เห็นดาบสอย่อมมาเนาะบัดนี้ผมมีเหลี่ยมๆคันที่มาเหลียวเห็นผ่าซื่อๆนี่เป็นไปไม่ได้เนาะ
มีเหลี่ยมๆแน่นอน แม่ครับ
ดาบสอต้องมี
พอเราสามารถเห็น
แมนครับต้องใส่เหลี่ยมเข้าไปบ่เพชรน้อยกับเพชรใหญ่ล่ะ เจอแน่นอนครับพี่น้องครับ สวยงามมากอ่ะนี่คือลูกๆทำนะครับ พี่น้องครับนี่คือการทำงานของลูกของเต่า พอซ้อมเพลงแล้วเอากลับมาเหตุงานต่อ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ดูการทำงานของลูกเนาะพี่น้องครับ ทั้งพ่นสีทั้งเฮ็ดดอกไม้ เอาฝากช่องยูทูบพญดิษครับ ดิษ โฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าลูกเฮ็ดอีหยัง จะพาไปเบิ่งอีหยัง อย่าลืมคอยติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ